อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องได้ตำบักหุ่ง แล้วก็คั่วหมูพี่น้อง คั่วหมูแกงกับตำบักหุ่ง ผักกับผักชีผักบุ้งพี่น้อง อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้ทุกคนในประเทศและก็ทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง สำบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายด
สบายดี
สบายดี
ีปะลุง
ปะลุง
ป่าลุง
มาพี่น้องมาได้ตำบักหุ่ง
นี่ตำฮง
คั่วหมูพี่น้อง คั่วหมู
อืมผักบก
ไก่
อืมมีหยังไง
ผักบก
มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ทั้งต่างประเทศแล้วก็อยู่ในประเทศ ติบข้าวกับพี่น้องเอ้ย <laughs> แนมบ่เห็นข้าว เอา อุ้ย
เออ
มีว่าบนแดง เจ๊ๆน้อยใช่เอา เอาไว้ไว้
อืม
จับเดี๋ยวนี้นี่ที่เลย คนนี้บ่อยากเข้าอยากน้ำ
กินเรากินเราอย่างนี้ค่ะ สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงมานี่ เอามาทั้งร้านร้อนติดข้าว
มันมาเรื่องงัว
หวาน
มันมาวนนี้ละ
ตามลงดิ เอาไง
กินกินกินบ่แม่ป้อน
มันจะความมันบ่ไปถึงไก่ยัง
วนผู้เจ้า
เหมือนไปนั่งเชื่อเมื่อมันก็มา มันไปเลยนะ
คือกับงามงาม ที่ปลูกเอง
เขาบอกปลูกเอง
ปลูกเองเบิร์ดปลูกบง
ปลอดสารพิษ
อืม
ให้มากอคักอ่ะ
ดูดิ ยังไม่ได้เพื่อ
เฉพาะน้ำเหนียวออกสมๆเนาะ
อันนี้ก็เพิ่มนะเพื่อ
เอาเลย ตามใจ
ตำเข้าตำยี่ห้อเขาใช้ประกอบอะ อืมมันล้วน
อืมบักเฮ็ดเด็ด
ๆนี่
อืม อืม
ได้สีนกินนะ กินกินนะ ก็ไม่อยากแล้วอ๋อ
จียังติดอีปืน ในตา
ใส่ประกอบใส่นั่นแน่พี่น้องเอ้ยตำหุ่งอะ
อุ้ยมาแค่เนี่ยเนี่ย
ตำรวมเลย
มะเขือเทศ
ยังเต็มพ่อมันอยู่ อุ้ยมาแค่มันออกกีนี่ปอกเลย
อืม
คลิป
อะไรกัน
อืม
กินมาละสีนยิบเอา แม่ป้อนมา
อยากถือยามาแนมซื่อ
อ๋อ
ที่แนมเบิ่ง
อืม งัวกับติ้งติ้งตั้งตั้งมาหน่อยท้องโต บ่ได้ร้ายดอกงัว <laughs> อ้าวบน
ลายอยู่ในหมู่ไปแล้ว
เบิ่ง โอ้
อืมอื
ประมาณตอนที่หนึ่งเรียบก็ได้
ม อืมอืมอืม
เขาบำรุงนะ เขาจะขายว่าเขาบำรุงเนาะ
หัวหาง ห้องหัวหาง
มือแรงเขาเสียงออกใช่ไหม
เหมือนมาอีก
ตรงเหมือนคาถิ่น
ยำยำ
เป็นเรื่องมั้ง
เออเว้ย
มาฉีดยา
ปื้นอีปื้นเขาเป็นยังไง
เป็น
โอเคมันยัง
เป็นกับมาได้ มันติดจากอย่างนี้
ดูไกลๆนะ
เยอะกันนะ
กัดคือกัดไม่ทูนะ มันมีหมูมันบ่ค่อยไป แต่ก่อนมันมีหมูยางหรอก
หอม โม่โม่
อืมไอ้แนม
มันเสียงเสียงแนมมา น้ำผสม
แนมันนอก
แล้วมันนอก ในเมืองเขาเอิ้นทุกเสียง มันนอกเขาเอิ้นแนม
อืม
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 เนี่ยเอาครึ่งเลยไป
กินกิน
เอากินนะ
กินจ้ะ
เอ๊ะ
อืม
กินเจ็บปากหมด
มาเป็ด อืม
อืมโอ้โห
มัน
มันก็บอกกิน
ได้กินแนม นะกินอันทุกเสียง ลงลง
เอาไว้กินเขา
อืม ไม่ปาก
มีแต่พักพัก
อืมมันเห็นพุ่ง
เนื้อตัวบนมีพักอันนี้ไปเอาเนื้อน้ำมัน
อืม
อาหารค่ะ
อืม เบิ้งเบิ้ง
เรื่องขาดงาน หันขาดลง
งัวพ่องัวพี่น้องเอ้ย
อีสู้กล่องเหรอ
รายนี้ยังมาวนอยู่ว่า
แล้วเขาก็
หัวขี้ดื้อ ไปได้
อืม งัวงัวหน่อย
นี่
แล้ว
มันจะกี่เฮือนนะ
อืม
มันขี้ดื้อ
อืม
เข้าไปอ่ะ
อืม
อิ่มละ กินแต่ขนม
อ๋อกินข้าวเที่ยงฮะ
ขนมข้าวต้มไปแล้วก็แล้ว
บ่เปลืองเขา อ๋อมันบ่เปลืองเขา
เราสดใส
แต่เปลือง น้อยมอง
ไอ้เบื้องหน่อยจิ้ว หมอ บัว
อืมทำมะกอกแซ่บเนาะ
มันสมมันร้านสมนัวเนาะ
ที่แดง
ลืมแบบไปใส่มะนาวตืม
ถามว่าชม
ไปลงไปเก็บมันนั่นอย่างไร
อืม
อืมกินหลายกิน
ฮะ
มาแต่นี้ งานนั่น
อืมมือมือเอาเลย
อยู่วัด
ไปดูวัดแหละเนี่ย
จะไปเอาแต่ไหน
นะลงกับหางเนี่ย
เดี๋ยวใช่ ทางล่างวัดปะ
โดกเนี่ย
ในเดินวัด ไปไล่งัวไล่งัวออกใช่ไหมลงไปเก็บเอา
โดก โดกนะ
เอาแล้วบ่มีใครกินมันเน่าซื่อ
เอาแล้วถึงจะว่าไง
ๆเพิ่นก็บ่กิน
น้ำมันพอกับเบี่ยงระบอง จะเลี้ยงเอาไปนะ
เดี๋ยวมันจะไม่เข้าตรง
น้อยง่ายอยู่วัด มันลมแห้งมันหล่นก่อนให้ชุกค่ะ
ชูอย่าง
ลมแห้งมันดม
มันปีใหม่ พอดี ทันเลย อืม จั่วเนี่ย
เฮ็ดดูเบาผ่า
บ่เผ็ดนะ
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายด
สบายดีี
ป่าลุง
ป่ะลุง